สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็ จะพามาชมนะคะ สินค้านะคะ ของกลุ่มแม่บ้านบ้านซอเรานะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะก็นี่ก็ ช่วงบ่ายนะคะนี่ก็ได้ ไปเรียนทำตะกร้านะคะมานะคะ แล้วก็สานตะกร้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะเราก็รวบรวมมานะคะ วันนี้ ทั้งหมดนะคะนี้ก็สั่งมารอบนี้ 20 ใบนะคะ20 ใบแต่ว่าเพิ่งสานเสร็จนะคะ 6 ใบนะคะ 6 ใบเป็นของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะ ก็จะมี ลายนะคะ ลายที่ลูกค้าสั่งนะคะ นี่ก็จะให้มาชมคือลายแรกนะคะ ลายแมวเมียวนะคะตามที่เห็นนะคะ ลายแมวนะคะใบนี้นะคะ แล้วก็ลายขอนะคะ อันนี้ก็ลายไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลายแมวนะคะคนละสีนะคะ แล้วก็ ลายห่านนะคะ ลายห่านคู่นะคะใบนี้นะคะอันนี้แล้วก็จะเป็นลาย ผีเสื้อนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปทรงรีนะคะวงรีนะคะไซส์ L นะคะ ค่ะลายนี้นะคะจะเป็น ลายผีเสื้อนะคะ ไซส์ L นะคะสวยงามมากนะคะวงรีนะคะกลุ่มแม่บ้านนี้ก็ทำเพิ่งทำเสร็จวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าทำมาหลายวันแล้วนะคะ ใบนี้นะคะ ค่ะ เพิ่งเสร็จนะคะ ใบนี้จะเป็นรูปผีเสื้อนะคะ สวยงามมากค่ะใบแรกนะคะ ราคาก็ 400 บาทนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ รวมส่งก็จะ 65 บาทเป็น 465 บาทนะคะค่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้ลายผีเสื้อนะคะ อันนี้ทรงวงรีนะคะ สวยนะคะ ดู ใหญ่นะคะ ก็ ค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ส่วนไซส์ M นี่ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ไซส์ L นะคะลายผีเสื้อนะคะ ก็จะเป็นลาย ห่านคู่นะคะ อันนี้ก็ทรงรีเหลี่ยมนะคะ อันนี้เมื่อกี้ทรงรีกลมนะคะ อันนี้จะเป็นทรงรีเหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ รูปห่านอันนี้ก็สวยนะคะค่ะ ฝีมือกลุ่มแม่บ้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็สวยงามนะคะประณีตนะคะ ค่ะ สวยนะคะ อันนี้ลายห่านคู่นะคะ ส่วนใบนี้จะเป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ อันนี้ขนาดเล็กนะคะสำหรับสะพายนะคะ ใส่เครื่องสำอางไปไหนมาไหนได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่ ได้หลายอย่างนะคะ ตัวนี้ก็ค่ะ ใส่ได้หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะใบละ 70 บาทนะคะ ไม่รวมส่งนะคะค่ะไม่รวมส่งนะคะ นี่นะคะ ลายต่อมาก็จะเป็นลายแมวเหมียวนะคะ ลายแมวเหมียวเราจะมี2สีนะคะ ค่ะสั่งได้นะคะ มีสีน้ำตาลนะคะ ลายแมวเหมียวคู่นะคะ ค่ะสีน้ำตาลแล้วก็จะมี2สีให้เลือกนะคะ ถ้า FC ท่านไหนสนใจก็ สั่งได้เลยนะคะค่ะ มีลาย แมวเหมียวคู่นะคะน่ารักนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะคะไซส์ L นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลาย ไทยนะคะ ลายไทยนะคะ สวยงามนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ใหญ่นะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ส่วนนี้จะเป็นลายขอนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะอันนี้ก็ชอบลายขอนี้นะคะ ลายขออันนี้จะเป็นลายขอสีเขียวนะคะ ไซส์ L เหมือนกันนะคะค่ะ ไซส์ L สี่เหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลายแมวเหมียวจะมี2ใบนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สวยนะคะ เราจะมี2สีนะคะ3สีหลักๆนะคะ ส่วนมากนี้ก็จะสั่งสีเขียวกับสีน้ำตาลแล้วก็แดงนะคะ3สีนี้ก็จะเป็นออเดอร์นะคะ ที่รอบนี้นี่สั่งมา20ใบนะคะ ค่ะ ยังสานไม่เสร็จนะคะสานเสร็จไป6ใบนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วน ไซส์ M นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อีก10ใบ เพราะว่าจะสานไซส์ L ก่อนนะคะสานไซส์ L นี่ก็ได้6ใบแล้วนะคะ6ใบแล้วก็จะเหลือ4ใบนะคะพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้มีภารกิจอะไรก็คาดว่าจะเสร็จนะคะ แล้วก็จะสาน ไซส์ M มาให้ FC ชมนะคะ ให้ลูกค้าชมนะคะ ส่วนตะกร้าพลาสติกก็มีหลายใบนะแล้วก็หลายขนาดนะคะ แต่ว่ามันตัวนี้เหลือแค่ใบเดียวนะคะ เพราะวันนี้ขายให้ลูกค้าไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ทำสายนะคะ อีกประมาณ 4-5 ใบที่สานเสร็จนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่สายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะนี่ก็จะมาอัปเดตให้ชมกันว่า มีอะไรบ้างนะคะ ว่าสีอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคานี่ก็จะตามแบบตามลวดลายนะคะ ไม่ใช่ว่าขนาดเท่ากันแล้วราคาจะเท่ากันนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ลายแล้วแต่สีนะคะ แล้วแต่วัสดุที่เราทำบางครั้งเราก็ซื้อมาแพงนะคะ เราก็ขายอีกราคาหนึ่งเพราะว่าเส้นด้ายนี้นะคะ มันจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ก็มีถูกมีแพงนะคะ ตามตลาดนะคะค่ะ แต่ว่า ขนาดนี้ก็จะเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ ที่นางงามนิดใช้นะคะสำหรับสะพายนะคะ ไปไหนมาไหน ก็สะดวกสบายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ70 บาทนะคะ ค่ะ กระทัดรัดดีนะคะ ค่ะ ส่วนไซส์ M นะคะไซส์ M ก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็สวยนะคะ ถ้า เสร็จแล้วนี่ก็จะวางให้ชมนะคะ แล้วก็ มีลายให้เลือกนะคะ ลายเราก็จะมีลายแมวนะคะ ลายแมวแล้วก็ลายแมวคู่นะคะ ลายแมวคู่ตอนนี้นะคะ มีลายแมวคู่แล้วก็ลายขอนะคะ ลายไทย ลายห่านนะคะ แล้วก็ลายดอกไม้นะคะ ค่ะแล้วก็ดอกชบานะคะนี่ที่ขายจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีลายสีหลายลายนะคะนี่อาจจะ โพสต์บ่อยๆนะคะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้ลายไหนก็ติดต่อหรือสอบถามได้นะคะ หรือจะแอดไลน์นี้มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 นะคะ 174 9325 นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาได้แล้วก็ถามได้นะคะ เพราะว่า ตะกร้านี้มันเป็นของกลุ่มนะคะนี่ก็อยากจะช่วยสนับสนุนของกลุ่มแม่บ้านให้มีรายได้นะคะ เวลาว่างเว้นจากการทำงานนะคะ ก็จะมีรายได้นะคะ แล้วก็จะสานเป็นเวลาที่เราว่างนะคะ ก็จะได้รายได้เพิ่มนะคะ ในครัวเรือนนะคะ ก็จะช่วยให้ความเป็นอยู่ของกลุ่มนางรำแม่บ้านเราดีขึ้น แล้วก็มีรายได้นะคะรายได้เสริมนะคะ นี่ก็ หาวิธีหรือว่ามีแนวคิดนะคะ ที่จะหาสินค้ามาจำหน่ายเพื่อเข้ากลุ่มแม่บ้านเหมือนกันหลายอย่างนะคะ แล้วก็จะศึกษาไปทีละนิดนะคะว่า ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่แนะนำนะคะ สินค้ามาให้หลายอย่างนะคะค่ะ อันนี้จะเป็นลายแมวคู่นะคะค่ะ แล้วก็นี่ก็สุดท้ายนี้นะคะ นี่ก็ขอฝากนะคะ ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยค่ะ บริษัทลุงโอมโมมตักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟทีทีคอฟฟี่นะคะค่ะ ทานแล้วดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะยายทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็ สบู่นะคะ ทีทีฮันนี่โซฟใช้แล้วหน้าใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ ค่ะนี่ลองใช้แล้วนะคะ การันตีได้เลยนะคะ เล็กพริกขี้หนูนะคะค่ะ แล้วก็เจลล้างหน้านะคะนี่ก็ลองใช้เองนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ลองใช้ดูนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ FC ค่ะ เปิดใจดูจะรู้นะคะว่าใช้ดีนะคะค่ะก็แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของคุณลุงใหญ่นะคะ คุณลุงช่างใหญ่คุณลุงใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น งาดำนะคะ งาดำนะคะ ตัวนี้เป็นงาดำนะคะ แก้ ปวดไหล่เจ็บเข่านะคะค่ะ อะไรที่เป็นแก้ปวดนี่ก็จะช่วยได้นะคะ นี่ก็ลองซื้อมาให้ยายทานก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ เพราะว่ายายเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ายานะคะเราก็เป็น หมายถึงเราก็บรรเทานะคะค่ะตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะนี่ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ช่วยสนับสนุนสินค้าของกลุ่มบ้านเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่วยอุดหนุนสินค้าของกลุ่มนางรำบ้านสอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ